ไม่รู้ไอเดียใน TikTok จะทำคลิปยังไงดีให้มีคนติดตามเป็นล้าน อยากมียอดวิวหลักล้านต้องดูคลิปนี้ วิธีเพิ่มยอดวิวหลักล้านจากยอดวิวศูนย์วิวไปเป็น หนึ่ง ล้านทำยังไง สาม นะครับ ร่วมเฉลิมฉลองไปกับเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีไร Pride Month อ่าเราก็อาจจะทำคลิปแบบแต่งตัวแบบสีรุ้งหรือว่าอะไรประมาณนี้ ถ้าอย่างล่าสุดปัจจุบันก็จะเป็นอะไรฮาโลวีนนะคุณผู้ชม เราก็อาจจะแต่งตัวเป็นผีมาถ่ายคอนเทนต์ challenge ใน TikTok นะ อันนี้ก็จะทำให้ TikTok นะครับชอบมากๆเลยแล้วก็จะเปิดการมองเห็นในคลิปเราด้วย ที่สำคัญนะถ้าเกิดทำคลิปไว้เยอะนะครับ นอกจากจะได้ผู้ติดตามแล้ว เรายังจะได้สปอนเซอร์ด้วยนะ และเทศกาลใกล้จะถึงตอนนี้นะครับก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงแล้วก็ปีใหม่เตรียมตัวได้เลยนะ หาชุดหาคอนเทนต์ดีๆปังๆ มาทำคลิปได้เลยครับ และข้อที่สี่นะครับทำคอนเทนต์ที่กำลังเป็นไวรัลในตอนนี้อ่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับ TikTok เขาฮิตทำอะไรกันเขาฮิตเต้นใช่ไหมอ่ะเราก็เต้นตามเขาเขาฮิตกินข้าวอร่อยแล้วก็กินข้าวตามเขาคุณผู้ชมคือมันไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับแค่ทำตามกระแสทำตามเทรนด์นะเราก็จะแบบเหมือนกับพ่วงไปกับเขาด้วยไง TikTok ก็จะทำการเปิดการมองเห็นมีการสร้างรายได้เกิดขึ้น ยิ่งถ้าคุณนะครับเป็นเจ้าของกิจการและลงมาทำคอนเทนต์ตามไวรัลนะจะดีมากๆเลยเพราะว่า TikTok จะชอบนะครับแล้วก็คุณนะครับสามารถเชียร์ขายของได้ อาจจะเป็นคลิปแบบคุณอาจจะเปิดเพลงดังๆสักเพลงหนึ่งแล้วก็เต้นเต้นเต้นใช่ไหมแล้วก็หยิบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาแล้วก็เต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์หน้าด้วยอะไรอย่างงี้อ่าเห็นไหมว่าแค่นี้เองก็ทำให้เรานะครับสามารถเปิดการมองเห็นแล้วก็สร้างรายได้จากคลิปได้แล้ว เพราะว่านอกจากคนนะครับจะดูคลิปที่เป็นเพลงใหม่ คนนะครับยังดูสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราด้วยครับเห็นไหมว่าการหาเงินใน TikTok เนี่ยง่ายมากๆเลย เพียงแค่เรานะครับขยันทำงานขยันลงคลิป แล้วก็ไม่หยุดที่จะเดินหน้าพัฒนาต่อไปครับวันนี้นะครับคลิปเราได้รับการสนับสนุนจากร้าน Thai Marketing ครับร้านปั๊ม Follow อันดับหนึ่งของเมืองไทย เปิดมาแล้วมากกว่า สิบ ปี มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนออเดอร์ครับทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงเรานะครับสามารถเลือกเพจหญิงเพจชายได้ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์กดแชร์มีรีวิวเพจห้าดาวมีรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยสำหรับใครที่สนใจต้องการปั๊ม Follow เพิ่มไลค์เพิ่มแชร์สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอดมี หนึ่งหนึ่งสองสามได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ Thai Marketing มี YouTube แล้วนะครับนี่เลยก็จะเป็น YouTube ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์เทคนิคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหาเงินแสนแรกล้านแรกห้าเทคนิคทำคลิปยังไงให้ดูแบบมียอดวิวที่เยอะการเพิ่มทั้งยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับสำหรับวันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ